สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เสื้อตัวนี้เสร็จแล้วนะคะ อยากจะบอกเพื่อนๆว่า ถ้าใครอยากถักเสื้อโปโลผ่าหน้า นะคะ หรือไม่ก็เสื้อมีปกอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆไม่อยากทำแยกชิ้น เพื่อนๆก็ต้องทำอย่างนี้นะคะ ง่ายนิดเดียวนะคะเพื่อนๆไม่ยากเลย เราเคยถักเสื้อแบบ แยกแขนแยกคอนะคะ เราก็จะมาแยกแขนแยกคอ นี่นะคะ นี่นะคะ เราก็จะแยกแบบนี้นะคะ แยกแขนแยกคอผ่าหน้านะคะเพื่อนๆ ตัวนี้ก็คือ อยู่ในตัวเดียวเสร็จเลยนะคะ เราไม่ต้องมาแยกชิ้นทำทีละชิ้นแล้วก็ ลดแขนลดคอนะคะเพื่อนๆ เรามาทำแบบนี้เสร็จในตัวเลยนะคะ ก็ไม่ยากเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยนะคะ นี่นะคะ ดูด้านหลังนะคะ นี่ค่ะด้านหลังก็เหมือนกันนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ก็จะแยกมันอย่างนี้นะคะเพื่อนเห็นไหม อยู่ในตัวเดียวเสร็จเลยนะคะเพื่อนๆเราไม่ต้องมาแบ่งถักทีละชิ้นลดคอลดคอหน้าลดคอหลังนะคะเพื่อนๆ ดูนะคะ นี่นะคะที่เราแยกนี่นะคะ นี่นะคะที่เราแยกนะคะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้ก็อกประมาณสามสิบหกนะคะเพื่อนๆ มันก็จะไม่รัดพุงนะคะ โอเคนะคะเพื่อนๆ